ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ เก็บดอกไม้ดอก เก็บดอกไม้ไปห้อย ไปวัดมื้ออื่น มันสูงหลายก็เลยตัดงามันลง เจ้าของผู้สูงก็เลยเก็บยาก <laughs> มันดีโพด <laughs> มันดีโพดเก็บ ต้นดอกไม้มันสูงเก็บยากก็เลยตัดลงซุมมันสูง อาจจะเก็บ ไอ้ห่วงไปห้อยพวงมาลัยจักห้อยสองห้อยก็เอาดอก ไปวัดไปว่ามื้ออื่น เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะผู้เฒ่า แม่หมอลำเฒ่า <laughs> เฒ่าก็เฒ่าแต่อายุเด้อกับคนเด้อ ใจบ่เฒ่าเด้อ นี่เขาเจ้าเม้นมาถามว่า คุณแม่อยู่ดีมีแรงบ่ว่าซั่น ยังลำไหวบ่ซุมื้อว่าซั่นว่า ปัดโธ่ <laughs> คือดูถูกข้อยแท้ซั้นดอก แต่ข้อยยืนเทื่อละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงผู้เดียวข้อยก็ บ่ทันได้เมื่อยตั่วซั้นดอกว่า ว่าแต่มีงานให้ลำบ่ เออ หางานให้ผู้ข้าลำแหน่เด้อ ลำผู้เดียวก็บ่ย้านดอกว่าตั้งแต่มักฟัง คันมักฟังเพลงก็บ่ บ่สู้คือว่าล่ะวะ <laughs>
บ่แม่นหมอเพลงบ่หมอลำ
เออบ่แม่นหมอเพลง คัน คันมักฟังลำน่ะ บางสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนี่ยืนผู้เดียวนี่เว้ย สบาย ว่าตั้งแต่อย่าขอเพลงก็เป็นพอ มา ทำบุญ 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 เออ พ่อใหญ่มาแต่ไสวะ
มาแต่ในสวน
หัว จะคือเข้าสวนแต่เช้า
เปิดทางให้รถเข้า
สิเฮ็ดหยังล่ะพ่อ
โอ้ยว่าสิไถพุดดำหน้านี่ล่ะ
บ่ เอามื้อใดเจ้าสิดำนา
จักมือสองมือนี่ล่ะ
โอ้ยคือดีแท้
คิดว่า มันสิเป็นตาบ่
ว้าย
น้ำคือหลายแท้
ได้ก็เป้งออกตัว ยากหยัง น้ำเนาะ
โอ้คือเมียเถอะวะ
เป้งออกได้เนาะ
จะมีแห้งจะข้าวก่อน
เออ จังหน่อยว่าสิกระยื้อขึ้นนะติ
<laughs> อาเจ้าไปหาแค้นมาเป่าให้ข่อยก็ดู มานั่งพักซะก่อนเอาหามาแล้วก็มาพัก ให้ข่อยเก็บดอกไม้ท่า นี่แหละหมอลำเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ยข่อยสะออนลำอ้อย อ้อยกำลังงาม ปลูกอ้อยไว้สามก่อ <laughs> อ้อยคั้นน้ำพะนะเพิ่นว่า งามคักเนาะ กำลังสางใบออก ลำสางหลางอยู่บัด สมอยู่ดอกสมว่าหมอลำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ดอก พี่น้องว่า เป็นจั่งใดคุณแม่ลำเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟังแหน่พะนะ เศรษฐกิจพอเพียงก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้พอได้ฝุ่นได้ฉี่มันเนาะ พอได้ใส่ ผักใส่หญ้าใส่ไร่ใส่นาซะแล้วหาตกกล้าเอาฝุ่นมาใส่บ่ได้ซื้อยาก ควายเจ้าของ แต่ว่าคุมื้อนี้หายากคือดอก หม้องเลี้ยงก็บ่มี เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เป็น เศรษฐกิจหมดซื้อหญ้าซื้อยูให้กิน ซื้อน้ำมันตัดหญ้าให้กิน บ่คือสมัยแม่ใหญ่แม่ใหญ่สังเวียนเป็นเด็กน้อยได้ไปเลี้ยงนำโคก ควายสามสิบสี่สิบตัวไล่ ไปนำกันเป็นหมู่วุ่นวุ่นสมัยแต่กี้ว่า สมัยนี้ผูกไว้เรือนไผเรือนมัน งัวควายบ่ได้ตากแดดเด้ผู้เพิ่นเลี้ยงดี ราคาก็หลาย เออราคาก็แพง สมัยแต่กี้ขายตัวละสามร้อยสี่ร้อยว่าซั่นเอ้ยว่ามันสร้างน้อยพุ่นละ อะ ขอบบุญขอบคุณก็แล้วกันเด้อพี่น้องยัง อยากฟังก่อนร้องก่อนลำ อยากฟังผู้เฒ่าลำ อ่าเด้อ มื้อนี้สิลำ อย่าลืมควายหนังหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงให้พี่น้องฟังเนาะอ่ะพ่อใหญ่เอ้ย มาเด้อมาเด้อ มาเป่าแคนให้ข่อยเด้อนี่จักหน่อยแดดส่องตานี่มัน เหลื่อมตาลำบ่ได้เด้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อยากฟังก่อนใดเม่นมาขอมาจัดให้ติ
เออ แม่นจ้ะ
อืม
อยากฟังก่อนใดก็ ขอมาโลดเม่นมาโลด ไอ้ก่อนใดมีก็สิว่าให้ก่อนบ่มีก็ใช้เวลาจักหน่อยก็สิแต่งใหม่ซั้นแหล้ว <laughs> เออแต่ง แต่งแล้วก็มาลำ ม่วนบ่ม่วนก็ บ่ว่ากันแต่ว่าต้องว่าจักหน่อยเด้ผู้เพิ่นฟังโอ๊ยหม้องนี้บ่ม่วนเนาะแม่ อ่าแก้ใหม่แหน่ก็สิว่าล่ะวะ <laughs> อันนี้ก็ดีคือกัน
อ่า มาแล้วมาแล้ว
มาล่ะ
เอาจังซี่ละเพราะสุดนี่สุดลงทง มาแต่สวนลงหันก็เลยขี้ข้านเปลี่ยน
อืมอ่ะ
สิได้ลงไปอีกเอาจังซี่รถ <laughs> มันจังเป็นธรรมชาติ
อ่า จั่งใดก็จั่งซั้นล่ะเนาะผู้เฒ่า
เอาอันนี้เฮ้อนั่น
เอ้าว่าดีละ
อ่าหั่นล่ะ แม่ติ๋มเพิ่น
มาตัดดอกไม้ก็ทิ่มวะ
ไปท่อง
หืม
แม่ติ๋มเล่าเม่นมาว่าอยากฟังคุณแม่สังเวียนลำเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟังแหน่ว่าซั่น
เด้ นั่นได้บ่ล่ะ
ได้หั่นตั่วอือ
เออนี่ล่ะคันอย่าลืมควายถังหนังนี่ล่ะเศรษฐกิจพอเพียงนี่ล่ะ
เด้ เอาหนังกับหนัง
อ่าจัดตามคำขอเด้อครับ ตามคำขอของ fc ตามคำขอของแม่ติ๋ม เพิ่นว่าขอให้คุณแม่ลำก่อนเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟังแหน่ว่าซั่น
อ่าฝากไป ให้พี่น้องหลายๆคน นำกันผู้เพิ่นเปิดพ้อก็ให้ฟังนำกันเนาะอ่าม่วนบ่ม่วนกะ ตบมือหาโลดเด้อ <coughs> แล้วมาวัดนี้แม่เอ้ยแม่ ตกบางโลกาบุญพวกนายทุนเขากดขี่ปุ๋ยเคมีขั้นแลนขึ้น ราคาเขากะต่ำลง ห่อนกันไปเนาะตัวส่งหอดเท้าทงกสิกรลาดสะดอนเท้านางไพประชากะหน เอ้ย หอน นอนบ่เต็มตาได้เศรษฐกิจของเมืองไทยไผสิแก้ปัญหาซอย ฟังเบิ่งเด้งฟังเบิ่งข่าวคมลอย รัฐบาลขั้นชุดนั้นรัฐบาลเด้อชุดนี้สิมาแก้กะบ่เห็น ค่าของแพงนอแลนเต้นขึ้นสูงกว่าหน่วยดาวเทียม แนวเขาเตรียมซองขาวยืนบ่เศร้ามันจริงบอง ขอให้ราคาขึ้นของนายทุนผลิตออกบอกว่าดีนอทุกด้านแต่หัวล้านกระปงคม เอ้ย และผู้ที่เที่ยวนอมือลมที่ตมฝุ่นมันติดไก่ เฮ็ดพอตายบ่เคยรวยหอดหมู่ควายกะขายแล้ว ชาวนาเฮา แลนน้ำแนวเล็กดินมันบ่กินหอดหญ้าอ่อนกินน้ำใสอยู่แก่นร้อนซื้อให้กินอยู่สู่มือบ่คือหญ้าเกี่ยวเอาดอกพอเอ้ย แล้วคิดบางแน่เป็นอย่าง ควายหนังโตทอเราบ่ตายเปล่าคือเล็กติ่งบ่มีแนวเด้อเป็นพิษบัดหามันตายแล้ว ปาดที่แนวหนังเนื้อบ่ตายเสียทิ่มซื่อๆส่วนควายเหล็กขี่มันดำขั้นปื้อปื้อดอกควรกุมขึ้นใส่ดัง เอ้ย ย้ำมันตายแล้วจอดข้างต้องหาสร้างดอกมาปัว เงินค่าตัวก้าวแพงบัดแตงคุ้ยให้เฮาแล้ว ละบ่มีแนวสิกินได้บัดย้ำตายบ่เป็นฝุ่นจอดไว้ข้างท่อนุ่นกับแหลกไข่เด้อขี่เกียมย้ำมันห่างค่อยนายลาย เอ้ย ส่วนควายนางนะฉี่ของมันก็ใส่ได้ไว้เป็นฝุ่นถ้าห้วยผักเด้อพอเดิมทำปุ๋ยหมักมันแสนดีไว้ใส่หน้ายามตกกลาง หน้ากะงามดินมันล้วนเฮาควรดีขี่ควายใส่บ่คือขี่รถไถ บัดยามได้เพิ่นขี่งานหน้าไม่หอดให้น้อง แล้วสังเวียนนาง จังขอว่านอกพี่น้องลองตองเบิ่งให้มันดีเด้อพอเดิม ปุ๋ยเคมีราคาสูงอีพอลุงกะคง หากมีควายเขาตู้เฮาเพียนดูเลี้ยงหญ้าอ่อนมีควายดำควายดอนบัดยามไถหูดคนแล้วคน ขี่ออกใจ นา ขี่ควายหนังน้อแม่ป่าหากมีค่ามหาศาล เฮาต้องการย่ามใดบ่ต้องเปลืองดอกเงินซื้อ คือจังกับเดี๋ยวนี้ปุ๋ยเคมีมันเป็นค่าเดือนหกลงนอวานกาหาเงินซื้อจนเมื่อยแหง หากว่ามีหอแบ่งก็ต้องแล่นหายืมยาสะลืมควายหนังยาสั่งขายบัดหน้าแล้วหาเอาแนวมาเลี้ยงไว้กินเฟื่องย่ามเจ็บเดียวอย่าปล่อยให้มันเปรียวเหลียวลงนางอย่าปงอ้อมซ่อมดูแล้วนายสะอาง หากมีควายอยู่ข้างเต็มไตล่างหน้าเฮาแปนเด้อพอเดิม มาวางแผนเด้อยายคงบ่สายนอเกินแจง เดี๋ยวนี้พอเศรษฐกิจกำลังแย่งยืนคันเท ใด อุกอ่าง เลี้ยงแน่ เด้อ เลี้ยงไว้แน่เด้อควายนาง ย้ำชีหลังมันจังเท ควายเล็กเพลงขี่บ่ได้ บ่มี ขี่ แม่นละใจนานา คุณลุงเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ ย เอยละนาง สั่นตัวเนาะ เอาเลี้ยงไว้เด้ออ่ะฟังเสียงตอกปอกๆหั่นเขาเจ้าตอกหลักงัว
หลักงัว หลักงัวกินหญ้า
<laughs> อ่ะ หลักงัวเออตอกเอางัวมาลามกินหญ้าพะนะเอ้ยจั่งแม่นดีคักเนาะอีแม่เนาะเอาฟังแบบธรรมชาติเนี่ยล่ะอ่าฟังเสียงนกเสียงหนูแหน่ฟังเสียงเพิ่นตอกลักงัวลักควายแหน่ซี้แล้วคันเศรษฐกิจพอเพียง
อ้ายจั่งซั้นล่ะเนาะอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
อ่าเลี้ยง เออเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ก็พอได้ขี้ใส่ไร่ใส่นาเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นซั้นแหล้วอ่าคันคันควายเหล็กคันยามเพิ่นฉี่ว่าซั้นว้ายบ่มีขี้จักเทื่อดอกมีตั้งแต่เพิ่นเหี่ยว <laughs> เหี่ยวแตกจนจนลงใส่ไร่นาไหม้ไปเบิดฮอดไร่หนองพู้นแหล้วอ่าอ้ายเจ้มันฉี่ใส่นาเด้อควายเหล็กซั้นว่า อ่าพู้นน่ะฟังเสียงฮึมๆอยู่เสียงงัวอ่ะมิฉะนั้นก็ขอขอบคุญขอบคุณกันแล้วกันเด้อพี่น้องอ่า fc อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าให้แม่ใหญ่สังเวียนอ่าพอได้ร้องได้รำให้พี่น้องฟัง อ่าอย่าลืม หามีการมีงานงานน้อยงานใหญ่ก็อย่าลืมเอิ้นใช้เด้อ
น้อยใหญ่งานแต่งงานกา
ขี้ไก่เดือนตายข้อยก็ไปดอกว่าตั้งแต่มีเอ่อพอได้รำพอได้อันเลี้ยงเจ้าของซั้นดอกว่าซื้อแนวอยู่แนวกินไปวัดไปวาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแหน่ซั้นแหล้วอันคันว่าเคี้ยวหมากคือสิบ่ซื้อดอกคือหมากพลูก็ได้ เพราะว่าบ่เคี้ยว <laughs> อ่าบ่เคี้ยว
หัดเคี้ยวว่าเป็นบ่
อ่าเคี้ยวเป็นอยู่ก็หั้นบ่มักเออ
ย้าน
เคี้ยวคือไม่ใหญ่
<coughs> ย้านเขียย้านเขียวข่อยดำติ
เออย้านแข้วข้อยดำซั้นแหล้ว <laughs> ตั้งแต่นี้ก็ยังดำอยู่
หัดเคี้ยวคือไม่ใหญ่
<laughs> อ้าวพอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินไปวัดไปวาซั้นแหล้วเลี้ยงเจ้าของแหน่เลี้ยงหลานแหน่ซั้นแหล้วอ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ